แล้วคุณรถคุณไล่ข้างคุณพังทุกวันได้
ปี อันนี้คือจริงที่ไม่เคยบอกใครเลย
แมวนครปฐมคืออาจารย์คุณเหรอ ที่ทำรถ
ครับ
มาเนี่ยผมถามได้ไหมว่าหลักเท่าไหร่
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง iMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงบิด สี่ร้อย นิวตัน กำลังไฟ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนากโนตกับช่อง IMAX Power ทู อี พี นี้ครับเจ้าพ่อสายพานมีให้เห็นแล้วทั่วประเทศไทยมา อี พี นี้ผมเน้นย้ำเลยว่าตั้งใจนากโนตตั้งใจที่จะมาหาน้องคนนี้เป็นการส่วนตัวผมเนี่ยเห็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เขายังไม่มีอะไรจนเขามีอาณาจักรใหญ่โตขนาดนี้ผมอยากรู้ว่ากว่าจะมาเป็นเขาในทุกวันนี้เขาต้องผ่านอะไรมาด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ IMAX Power ทู กับ อี พี นี้ครับ Jay Vtec Shop ครับสวัสดีครับ J ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเป็น อี พี ที่ผมอยากจะมาจริงๆแล้วก็อยากจะมาแบบจริงจังมากๆเนื่องด้วยว่าน้องเป็นน้องที่อายุตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเจ
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดนะครับสร้างอาณาจักรใหญ่โตได้ถึงขนาดนี้มันไม่ธรรมดาแล้วจะบอกว่าต้นทุนชีวิตเนี่ยเรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้แบบทางบ้านไม่ได้มีฐานะอะไรอยู่แล้ว
ไม่มีครับ ครับ
นะทำไมอ่ะทำไมเจถึงได้ได้ก้าวกระโดดมาถึงมีอาณาจักรแบบร้านใหญ่โตได้ขนาดนี้เจ
ก็สิ่งแรกเลยครับพี่ความพยายาม
ความพยายาม
แล้วก็ความอดทนพี่
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงชื่อเล่นชื่อจริงอ่ะ
ครับ สวัสดีครับผม Jay Vtec ครับหรือว่าชื่อจริงนะครับจักรกิจสังทองนะครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงนี้คืออะไรเจ
ห้องประกอบเครื่องครับ
จริงปะเนี่ยคุณมีห้องประกอบเครื่องเป็นของตัวเองด้วย
ทำงานคนเดียวพี่ห้องนี้
ทำไมอ่ะทำไมถึงต้องทำงานคนเดียว
มันประกอบเครื่องมันต้องใช้สมาธิด้วยครับ
แล้วตอนนี้คุณกำลังทำอะไร
กำลังประกอบเครื่องจริงๆเลยครับ
จริงๆเลยนะเนี่ยผมมาถูกจังหวะมากเลยนะ
ครับ เต็มเลยครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะก่อนที่จะดำเนินรายการนะครับ IMAX Power ทู มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ บล็อกไฟฟ้าไร้สายมามอบให้น้องเจนะครับไหนๆก็จะประกอบเครื่องแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ครับ
ลองประกอบเครื่องให้เราดูหน่อยแล้วก็คุยกับเราไปด้วย
ได้ ได้ครับ
นะครับผมจะบอกตรงนี้เท้าความก่อนก่อนที่จะมาทำรถเนี่ยผมยังเห็นคุณเป็นเด็กมัธยมอยู่แถวเลียบคลองทวีวัฒนาอยู่เลยคุณเจแล้วจับพลัดจับผลูมาทำได้ไงอะ
ใช่ครับ ก็ชอบเริ่มต้นจากความชอบก่อนครับพี่แล้ว
ความชอบอย่างเดียวพาคุณมาถึงขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วเราก็แต่งมาด้วยไงพอเราชอบเราก็หาร้านที่เราอยากจะทำ
ตอน
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง iMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงบิด สี่ร้อย นิวตัน กำลังไฟ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์
ตอนนั้นคุณทำรถอะไร
ก็เป็นพวก เก้าสิบ นะครับพี่มีโออะไรพวกเนี้ย
มีโอ
มีโอ พี ซี เอ็กซ์ก็เป็นยุคแบบ
อ่าอ่าอ่า
พี ซี เอ็กซ์ มาแล้วผมก็เป็นรุ่นหลังๆแล้วใช่ไหม
ผมจำได้ว่าคุณเนี่ยมามาพีคในในในรถ พี ซี เอ็กซ์ หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับเป็น พี ซี เอ็กซ์ ครับ
ตอนนั้นคุณคุณทำอะไรกับมัน
เราจ้างเขาทำครับแล้วรถเราพังทุกวัน
ทำเริ่มแรกเนี่ยทำ step อะไร
เอ่อก็เป็นไล่ข้างเนี่ยครับ
คุณรถคุณไล่ข้างคุณพังทุกวันได้ด้วย
ไป พังทุกวันสายพานขาดทุกวันพี่อันนี้นี่คือเรื่องจริงนะนี่คือเรื่องจริงที่ไม่เคยบอกใครเลย
จริงปะเนี่ย อ่าอ่า
นี่คือจุดประกายผมเลยนะ
แล้วตอนนั้นคุณเอาตังค์ที่ไหนไปทำ
ก็เราก็มีรับเปลี่ยนยุคที่มันมี แปดสิบห้า มาแรกๆครับ
อ่าอ่า
เราก็มีการพัฒนาแต่ก่อนทำงานช่างศูนย์ Honda ที่เป็นรถยนต์นะครับเราก็พัฒนาจากเอารถที่มันเติม
คุณ
อี แปดสิบห้า ไม่ได้ผมก็ทำให้เติม อี แปดสิบห้าได้ครับ
เจวี Tech หลายๆคนเนี่ยมองถึงความสำเร็จของเขาแล้วนะแต่เมื่อก่อนนี่เขาทำงานอยู่ศูนย์ Honda
ศูนย์ Honda รถยนต์เป็นเด็กฝึกงานเด็กเช็คระยะครับพี่ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรก
คุณเรียนมัธยมคุณไม่ได้เรียนสายช่างมา
ไม่ครับ
แล้วคุณไปทำงานได้ไง
ก็ผมขอขอเขาไปฝึกงานครับอยากเป็นช่าง
จริงปะเนี่ย
ใช่ จริงพี่ผม
แสดงว่าคุณก็คือแบบ
ขอฝึกงานพี่
รักดีมาตั้งแต่เด็กประมาณนี้ไหม
ก็มันต้องสู้ครับเพราะว่าพ่อที่บ้านไม่มีฐานะไม่ดีครับพ่อขับแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืมอืมอืม
มันมันไม่พอสำหรับ
คือต้นทุนชีวิตไม่มีเลยว่างั้นเถอะ
แต่เราอยากได้เราอยากแบบเออเพื่อนเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีอ่ะก็ก็ต้อง
อ่า เออสมัยก่อนเหมือนพี่เลยนะเหมือนพี่พี่แบบว่าอยากได้มีโอเหมือนกัน
ต้องบู๊กันไปครับพี่ ครับ
เอออยากได้มีโอเหมือนกันแล้วก็บอกแม่ว่า <coughs> แม่เดี๋ยว ออกมีโอให้หน่อยเดี๋ยวไปทำงานพาร์ทไทม์ผ่อนเอา พอแม่ออกมีโอให้กูทำงานได้วันหนึ่งกูก็ออก
ก็มีก็มีก็มีงอแงอย่างนั้นบ้างครับแต่ว่าเราก็รู้แบบว่ายังไงอ่ะคือไม่ไหวจริงๆครับที่ทางบ้านก็คือ ไม่ไหวกับที่เราอยากได้ครับกับรถกับการใช่ใช่ครับ
อ่าอ่าความต้องการ เขาให้เราไม่ได้ประมาณนี้
คือเด็กคือผู้ชายอะครับวัยรุ่นก็มีไม่กี่เรื่องนะฮะใช่ไหมครับมีรถกับใช่ไหมที่พี่เป็นอยู่อะ
อ่าอ่า ไม่ใช่
ฮะก็
เรื่องรถกับ
พวกเปิดเพลงบ้างอะไรบ้างเออไปเที่ยวบ้าง
อ่าอ่าอ่า ถือว่าถือว่าจบสวยถือว่าเออถือว่าดีแล้วคุณไปเป็นช่างศูนย์
ใช่ไหม อืม
Honda รถใหญ่ไอ้ไปเกี่ยวอะไรกับมอไซค์อ่ะ
ก็ซื้อ พี ซี เอ็กซ์ เอาไว้วิ่งอะไรรถใหญ่ครับเอาไว้วิ่งตามบ้านนะผมก็ไปเปลี่ยนหัวฉีดตามบ้านผมก็ใช้
นู่น
พี ซี เอ็กซ์ คันนี้แล้วผมก็ไปแต่งไงแล้วรถมันก็พังทุกวันไงแล้วผมก็ผิดนัดลูกค้าบ้างกลับบ้านไม่ได้บ้างฝนตกบ้าง
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
พังทุกวันอ่ะพังจนแรกๆเขาก็รับผิดชอบครับหลังๆเขาก็เราพังอยู่ถนนใหญ่เลยครับวันนั้นก็กลับบ้านไม่ได้
อ่าอ่า อ่าอ่า
ครับแล้วก็นั่นอ่ะโมโหมาก
มี พี ซี เอ็กซ์
ครับ
แล้วทำกับช่างคนคนหนึ่งแล้วมันพังบ่อยมาก
ใช่ครับ
พังจนเสียงาน
เสียงานเสียการ
พังจนเสียรายได้
ครับ
ตัดสินใจด้วยความโมโหทำยังไง
ทำเองครับ
ทำเอง
ทำเองครับทำเองหาความรู้หาคนที่เขาเก่งก่อนอันดับแรกก็ไปหาอาจารย์ก่อนช่างแมว
แมวนครปฐมเนี่ยนะ
แมวนครปฐมครับยกไปแต่ง
แมวนครปฐมคืออาจารย์คุณเหรอ
ผมเป็นลูกค้าเขาก่อน
อ่าอ่า
แล้วเราก็ชอบไงเราก็ซึมไงซึมไง
ชอบในสไตล์การทำรถ
ก็ไปช่วยเขา ไปตีซีเขาแล้วก็พี่ผมช่วยนะผมขอช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้รีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงปะเนี่ย
ครับ
บ้านคุณอยู่ไหน
จูสายสามครับ
แล้วคุณขี่ไปหาแมวนครปฐม
ทุกวันครับกลับเช้าทุกวันทุกวันทุกวันเป็นเวลาหลายปีครับผมขอเขาทำครับไม่ไม่เคยได้ตังค์แต่ผมขอเขาทำ
คุณพระ ตอนนั้นคุณคิดไหมว่าจะได้อะไรจากการไปช่วยเขาทำ
ตอนตอนแรกก็อย่างน้อยๆทำรถตัวเองก่อนครับคิดสั้นๆแคบๆก่อนเลยครับทำรถตัวเองก่อนแต่พอทำไปทำมาเนี่ยคือลูกพี่เขาก็เริ่มแบบว่าเอ้ยเอาของไปขายกรุงเทพสิเพราะตอนนั้น
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อเริ่มมีช่องทาง
ชื่อช่างแมวยังไม่ได้ดังมากในในกรุงเทพเราก็
อ่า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  อ่าอ่า
เราก็มาทำครับที่กรุงเทพแล้วผมก็วิ่งติดตามบ้านครับเปลี่ยนชามนอกสถานที่ทำตามบ้านตาม
อ่า ถามจริง
ใช่
คือตอนนั้นยังเป็นเด็กแล้วก็
ใช่ครับ
เออแล้วคุณไปหาลูกค้าจากไหน
ก็ ออนไลน์ครับตอนนั้นออนไลน์แรกๆออนไลน์แรกๆเป็น Facebook แรกๆใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็เริ่มมีช่องทางออนไลน์อะนะ แล้วเขาเชื่อใจคุณให้คุณไปไปทำให้เขาได้ไง
สิ่งหนึ่งที่ผมมีคือความรับผิดชอบด้วยครับคือถ้าไม่จบไม่ชอบเนี่ยเราตามแก้ให้ให้จนจบคือมันไม่มีใครที่แบบว่าทำทีเดียวแล้วมันแบบ
อ่าอ่า จริงเรื่องนี้มันมัน
perfect เลยพี่มันไม่มีเลยพี่
อ่า เรื่องนี้มันเป็นนิสัยติดตัวคุณมาถึงทุกวันนี้เลยนะ
ผมไม่หนีครับผมเป็นคนไม่หนีปัญหา
อ่า
เราทำรถออกไปรถมีปัญหาเราตามแก้จนจบไม่ว่าลูกค้าจะว่าจะ complain ยังไงก็แล้วแต่
ผมเห็นเนี่ย อ่า
ผมก็ต้องตามให้จบ
ติดตามใน Facebook อ่ะรถทำเสร็จไปแล้วรู้สึกว่าจะกลับเพชรบุรีแล้วไปพังอยู่เมืองกาญ
ใช่ครับ
คุณยังตามไปยกให้เขา
ตามชุมพรพี่วันนั้น
ที่ไหนนะ
หาดชุมพรพี่หาดทุ่งวัวแล่น
ชุมพร ขับรถตู้ไป service ให้เขา
ใช่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นที่เรานะก็คือเขาสายพานเขาเขาขาด
อ่าก็คือสาย
ใช่แต่เราอ่ะไม่ได้คือหนึ่งเลยลูกค้าเราเดือดร้อนเนี่ยเราต้องตามแล้ว
แล้วช่วงนั้นน่ะรายได้ดีไหมวิ่งตามบ้านเนี่ย
พอพอได้ครับประมาณก็ลูกพี่ก็แบ่งให้สองร้อยชุดหนึ่งสองร้อย
ถามจริง
ร้อยสองร้อยสองร้อยครับ
แล้วคุณอยู่ได้ยังไง
อยู่ได้พี่เราชอบไงเราทำไปกับความชอบอ่ะหนึ่งเลยเราชอบเราทำแล้วมันมีความสุขอ่ะเราไม่ได้เหนื่อยไง
แล้วนึกยังไงมาเปิดร้านอ่ะ
ก็ขับผ่านมาซอยเนี้ยครับซอยร้านเนี่ยแล้วเห็นเขากำลังสร้างพี่ก็เลยจอด พี ซี เอ็กซ์ คันนั้นแหละถามว่าพี่ทำอะไรอ่ะให้เช่าหรออะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามอง scope งานขนาดนั้นอ่ะผมถามตรงๆนะตอนนั้นอ่ะคุณวิ่งงาน
ครับ
ด้วย พี ซี เอ็กซ์
ครับ
รถใหญ่คุณมียัง
รถยนต์มีแต่ต้องผ่อนพี่มีรถเก่าๆแต่ต้องผ่อน
อ่า อ่าเข้าใจนะแล้วเงินติดตัวคุณมีประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นตอนนั้น
อ๋อไม่มีครับพี่มีไม่มีครับไม่มีเงินเก็บพี่
แล้วคุณมาขอเขาเช่าใจคุณคิดยังไง
อ๋อมันก็คืออยากทำพี่ผมเป็นคนแบบว่าถ้าใจผมอยากทำผมทำเลยพี่
เอ้าแล้วคุณไม่กลัวเหรอว่าเอ้ยทำเปิดมาแล้วมันจะมีลูกค้าไหมมันจะ
ก็ความ perfect ไว้ที่หลังพี่เอาใจก่อนถ้ามีใจเนี่ยไปได้แน่นอน
จริงปะเนี่ย
ทุกอย่างพี่ลองดูได้จริง
แล้วคุณเห็นเขาเช่าคุณมาถามเขาว่าให้เช่าเหรอครับ
ใช่
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกใช่เขาเพิ่งสร้างก็ตั้งแต่ยังไม่ได้เทพื้นเลยครับเช่าเลยครับบอกว่าเจ๊ผมผมขอนะก็คือห้องแรกครับห้องเดียวพอเปิดแล้วเราก็มานอนร้านเลย
เฮ้ย ก็คือไม่ต้องเอาตังค์ไปเช่าห้องก็คือมาอยู่ที่ร้านเลยกินนอนที่ร้านเลยก็คือว่าใช้จ่ายทางเดียว
ใช่ครับ ใช่เราคิดอย่างนี้ไง ใช่ใช้จ่ายทางเดียวแล้วก็มานอนในร้านเลยครับทำงานเสร็จรูดประตูผมก็นอนในร้าน
ตอนนั้นมีมีครอบครัวยังฮะ
ลูกเล็กครับตอนนั้นลูกเล็กเล็กเลยเล็กมากๆเล็กมากๆคือหนึ่งเลยมันต้องสู้ด้วยเราด้วยตอนนั้น
อ๋อเออเออเข้าใจเข้าใจคือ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 เข้าใจนะเพราะว่าเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นอ่ะ
ใช่ต้องสู้เราด้วย ใช่พี่
ถูกไหมแล้ว ให้เราไปวิ่งเปลี่ยนวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย
ใช่
ภรรยาก็น่าจะต้องเป็นห่วงคุณด้วย
ครับแต่ผมวิ่งวิ่งงานติดในกรุงเทพอยู่ตามทั่วประเทศดีกว่าครับไม่ใช่ในกรุงเทพเพราะว่าพัทยาผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชามชุดเดียวผมก็ไปแต่ก่อนอะขอให้มีค่าน้ำมันนะผมไปหมดนะพี่
โหน้องๆที่ดูอยู่นะ
ประมาณสองปีอะพี่
น้องๆที่ดูอยู่นะเอาเป็นเยี่ยงเอาเป็นอย่างได้เลยนะผมชื่นชมในความมุมานะและความอดทนความขยันของเขาจริงๆจน พี ซี เอ็กซ์ คุณถึงขนาดแบบติดอันดับ
ก็ติดอันดับขึ้นไปวิ่งกับหัวหัวกับพวกรุ่นพี่ๆช่างรุ่นใหญ่ๆได้อะไรเงี้ยครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปกระเป๋ามีกระเป๋าเครื่องมือใบหนึ่งพี่แรกๆไม่มีกระเป๋าก็ไว้ในยูบ็อกนั่นแหละ
อ่า แล้วตอนนั้นมีเครื่องไม้เครื่องมือที่แบบ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรที่เป็นไฟฟ้าเลยด้ามขันแข็งเนี่ยอันเดียวเนี่ยพี่ผมถอดล้อถอดเฟืองคนเดียวต้องทำได้พี่เพราะว่าเราทำงานนอกสถานที่เราไม่มีเงินเปิดหน้าร้านเหมือนเขาไง
อ๋อ คุณจำได้ไหมพี ซี เอ็กซ์ เนี่ยพีคสุดที่คุณทำแล้วมันรถมันเออจอดอยู่ในร้านเนี่ยมากสุดกี่คัน
เติบโต ต้องมีไม่ต่ำกว่าสามสิบนะพี่ ใช่
สามสิบ
ใช่
ก่อนเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีพวกรถ X-Max ยังไม่มีรถ Forza อะไรพวกเนี้ย
ครับ
คือ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นอะไรที่รถที่แบบคนมีตังค์เขาเล่นกัน
ใช่พี่
แล้วอะไรแต่ละชิ้นคุณดูแลเขาได้เหรอ
โห มันก็อย่างที่บอกพี่ใจเราอยากทำพี่ถ้ามันเกิดปัญหาเราแก้เราแก้ทีหลังณวันนั้นเราเราเราใจเราสู้อย่างเดียวพี่ใจเราสู้อย่างเดียวพี่เราไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเลยด้วยซ้ำ
อืม เพราะคำว่าใจสู้กูไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่จะเจออะไรอะพี่แต่ว่าเราบอกตัวเองไว้ว่าถ้าเราเจออะไรเราต้องไม่หนี
อ่า
เจอปัญหาทุกอย่างเราต้องไม่หนีเราต้องทนจนสุด
พอ มีความคิดแบบนี้มีความรับผิดชอบแบบนี้ <coughs> หน้ามือเป็นหลังมือเลยครับท่านผู้ชมจากเด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์ ปรับเปลี่ยนรถ
ครับ
บ้านคนอื่นพัทยาก็ไปชามคู่เดียวก็ไป
ไป ใช่พี่
ได้กำไรชุดละห้าสิบบาทชุดละร้อยชุดละสองร้อยก็ไป
สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปไปหมดเลยครับ
จนมาถึงทุกวันนี้ครับร้านฝั่งนู้นทุกห้องเป็นของ Jay Vtec แล้วก็ตรงข้ามเป็นห้องประกอบเครื่องแล้วมีอุปกรณ์เครื่องมือช่างมีห้องประกอบรถส่วนตัว
ครับ
มีอะไรที่ตัวเอง ให้ครอบครัวได้ให้ตัวเองได้
ครับพี่
ใช้เวลากี่ปี
เริ่มเริ่มจริงก็ต้องมีแปดแปดปีนะพี่เพราะว่า เราก็คิดว่ามันไม่ได้อะไรมาง่ายๆแน่นอน
แปดปีนะผมจะบอกให้นะจากที่ต้องเช่าห้องเขาอยู่
ครับ ใช่ครับ
อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกน้อยจนตอนนี้ผมบอกได้เลยนะครับ
พี่
มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ครับ
มีรถที่อยากได้เป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็มีร้านเป็นของตัวเองแบบจริงๆจังๆและที่สำคัญ เป็นหัวหน้าคนเลี้ยงลูกน้องกี่คน
ตอนนี้อยู่ประมาณสิบกว่าคนนะพี่
เลี้ยงลูกน้องสิบกว่าคน
ใช่
Jay Vtec Shop คุณไม่ธรรมดาจริงๆเลื่อมใสจริงๆมีข้อคิดอะไรไหมว่าสักวันหนึ่งกูต้องประสบความสำเร็จด้วยข้อคิดนี้
ครับ ก็คือเราหนึ่งเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนครับพี่เราดูเป้าหมายก่อนว่าเราอยากได้อะไรหรือเราทำงานอะไรก็แล้วแต่
อืมอืม อืมอืม
ปลายทางมันคืออะไรพี่เราจะเดินไปยังไงให้มันถึงเพราะเรารู้มันไม่ง่ายนี่
โอ้โห ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกค้าที่แน่นๆเลยผมเห็นเนี่ยหู X-Max Forza Lead ทำไมมันเยอะยังอ่ะ
ครับ ครับรถมันดีหนึ่งด้วยตัวผลิตภัณฑ์มันดีด้วยครับ product เขาดี
อ่ะ คือพื้นฐานเขามาดีอยู่แล้วอ่า
product เขา Lead มันก็สมชื่ออยู่แล้วนะ Lead ภาษาอังกฤษแปลว่าผู้นำอยู่แล้วนะ
อ่า
ใช่มันก็เป็นผู้นำจริงครับ
ทุกวันเนี้ยคุณได้เงินที่ทำรถ
ครับ
มาเนี่ยผมถามได้ไหมว่าหลักเท่าไหร่
ผมผมเคยโตสุดประมาณเดือนละห้าล้านพี่
เดียว
ไม่ใช่กำไรนะ
อ่า
ยอดขายยอดขายเป็นยอดขายเลยมันยังไม่ได้หักกำไรสุทธิครับยอดขาย
อ่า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 เข้าใจเข้าใจไม่ใช่แต่
คือต้องต้องบอกว่าห้าล้านมันไม่ได้สำหรับบางคนมองเยอะสำหรับพี่คือมองเยอะแต่
อ่าอ่า อ่า
พี่อย่าลืมนะโช้คคู่หนึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะสามหมื่นแล้วนะ
อืม
ถูกปะ
แต่ยอดขายเดือนหนึ่งห้าล้านคุณทำมอเตอร์ไซค์นะคุณเจ
สิบคู่ก็สามแสนแล้วนะ เคยพีคสุดนะครับแต่มันไม่ได้ยืนทุกเดือนบางเดือนก็เหลือมาสองล้านสามล้านล้านห้าแล้วแต่สภาพเศรษฐกิจ
อ่าอ่า สำหรับคนคนเดียวอ่ะแม่งถือว่าเฮ้ยแม่งอู้ฟู่นะประสบความสำเร็จนะแต่พอมองหันมาเจอคนข้างหลังที่เราต้องรับผิดชอบอ่ะมันเริ่มไม่ใช่ละ
ก็ ใช่ครับ มันมันยอดขายเยอะครับแต่ว่าเงินเงินเก็บผมไม่มีผมจะลงเป็นของลงเป็นของอัดให้ร้านมันโต
ครับ
ใช่แล้วนี่เราก็มีเป็นสาขาบางแสนนี่ก็ขยายเพิ่มเติมไปตอนนี้
อืม จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับเป็นสาขาบางแสนด้วย
มีสาขาบางแสนด้วย
ใช่ครับติดถนนข้าวหลามเลยทางลงหาดเลย
อ๋องั้นผมจองสาขานู้น
ไปได้ครับยินดีครับทางนู้นโห
จอง
location ร้านสวยเป็นแบบคาเฟ่เลย
จองแค่วันไหลวันเดียว
เนี่ยเห็นป่ะผู้ชายมีไม่กี่เรื่อง เห็นไหมผมบอกแล้วผู้ชายมีไม่กี่เรื่อง
เออโหนี่แหละฮะเจผมชื่นชมในตัวคุณมากแล้วผมก็นับถือในตัวคุณมากนับถือในน้ำจิตน้ำใจนับถือในหัวใจที่กล้า
สู้พี่
เออสู้
สู้อย่างเดียวครับ
เอางี้ดีกว่าถ้าน้องๆดูอยู่เนี่ยผมว่ามีเยาวชนเนี่ยที่เขากำลังคิดว่าเอ้ยจะเดินทางเนี่ยแต่ยังไม่มีกำลังใจ
ครับ
เจช่วยให้กำลังใจน้องๆที่กำลังดูเจเป็นไอดอลแล้วก็ดูเจเป็นเป็นแบบอย่างหน่อยได้ไหม
อ่ะ ผมให้เลยนะไออันเดียวเลยนะคุณใช้ได้ตลอดเลย
อ่า
สำหรับเด็กรุ่นใหม่นะพี่สำคัญที่สุดเลยคือความอดทนส่วนใหญ่อะคนที่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จพอเจอนู่นเจอนี่พอเปิดร้านแล้วเจ๊งแล้วเข้าเนื้อแล้วเลิกครับส่วนใหญ่จะไปตรงนี้เยอะมาก
ครับ อ่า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 
จะโดนหอบตรงนี้เป็นพายุลูกแรกเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเรากว่าจะเปิดร้านแล้วมีกำไรจริงๆใช้เวลาหลายปีนะครับยอดกว่าจะโตเดือนละหนึ่งล้านผมใช้เวลาทั้งหมดเกือบสี่ปีนะครับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยห้าล้านเปิดหุยทำอาชีพนี้รวย
อืม ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่จริงนี่ไม่จริงคือส่วนใหญ่คนจะโดนพัดไปตั้งแต่ใครขายตัดราคาถอยแล้วใจเหี่ยวแล้ว
อืมอืมอ่าอ่า
ทำรถไปแรงสู้เขาไม่ได้ใจเหี่ยวแล้ว
อ่าอ่า
ส่วนใหญ่เขาจะไปอย่างนี้หมดนะครับความอดทนสำคัญมากวันนี้เราไปแข่งรถเราแพ้แล้วงานหน้ามี
อ่าอ่าอ่า คือผมว่า
เราไปแข่งใหม่ได้
มันมองมันมองความคาดหวังคนละแบบด้วยนะ
ใช่ครับคือ
แล้วผมจะบอกว่าเด็กสมัยเนี้ยสิ่งยั่วยุมันเยอะ
เยอะเยอะครับเยอะ
เอ้ยพอกูทำอันนั้นไม่ประสบความสำเร็จกูลองไปทำนี้ดีกว่า
เลิกใช่ครับมันมันเลยแกว่งครับมันเลยไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันสักทีครับ
อ่า แต่ผมเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จได้น้องๆต้องเริ่มจากความรักรักในสิ่งที่ตัวเองจะลงมือทำก่อนแล้วอยู่กับมันให้ได้
ครับ อยู่กับมันให้ได้
และที่สำคัญ ต้องรับผลที่มันตามมาด้วย
ใช่ครับไม่มีไม่มีอาชีพไหนสวยหรูพี่
ถูกไหม อืม
ไม่มีครับทุกอาชีพไม่มีอันไหนทำแล้วแบบโหยปังเลยปังเลยปังเลยไม่มีพี่
อืม หนึ่งในร้อย
ไม่มีพี่น้อยจริงๆต้องแบบต้องเป็นจังหวะของคุณจริงๆอ่ะ
นะ เขาเรียกว่าเข้าทางพอดี
ใช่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 
แต่ก็อยากจะบอกน้องๆที่ดูอยู่นะครับอดทนขยันซื่อสัตย์ไม่มีอดตาย
เจอปัญหาอยู่แล้ว ครับ ใช่พี่จริงงั้นเรื่องนี้จริงเลยครับ
ว่า วันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเจมากๆที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้ ทีมงาน IMAXPOWERTOol ได้เข้ามาสัมภาษณ์นะครับก็ IMAXPOWERTOol ก็มอบให้เลยนะสำหรับน้องที่มีความขยันแล้วก็มีความใจนักสู้ขนาดนี้
อ๋อขอบคุณครับพี่
IMAXPOWERTOol ขอเอาบล็อกไฟฟ้าไร้สายนี่
ครับ
ให้น้องเจไปต่อยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
ครับ
ได้ทำผลงานดีๆออกมา
ได้ครับ
สู่สายตา เอฟ ซี แล้วก็คนที่ติดตามแล้วคนที่ชื่นชอบในการทำรถของน้องเจด้วย
ครับ
นะโห อี พี นี้ผมบอกแล้วว่าเป็น อี พี ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่ว่ากำลังจะเริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ไกลขนาดไหนดู อี พี นี้เป็นตัวอย่างครับฝากไว้ด้วยครับกับช่อง IMAXPOWERTOol ถ้าชอบ อี พี นี้ถ้าชอบในความเป็นแรงบันดาลใจของพี่เจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับ อี พี หน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับใครติดตามได้ครับ IMAXPOWERTOol สวัสดีครับ
ครับ เครื่องมือช่างไร้สายต้อง iMac